สวัสดีค่ะพบกับป้าถานะคะ วันนี้เข้าครัวกับป้าถานะคะ วันนี้ป้าถาจะมาผัด ผัดขี้เมาค่ะ ผัดขี้เมา ผัดขี้เมาปลาหมึกกับถั่วนะคะ ใส่น้ำมันรำข้าวค่ะ วันนี้มามุมเตาแก๊สนะคะทุกคน เคยได้ยินไหมคะ ผัดขี้เมา มันป้าถาถ้าเกิดว่าก็ผัดก็เหมือนกับผัดกะเพรานั่นแหละค่ะ เพราะว่า ผัดขี้เมาเราใส่ถั่ว ถ้าผัดกะเพราเราไม่ใส่ถั่ว แล้วก็ผัดพริกให้หอมก่อนนะคะ เพราะว่าพริกให้หอมค่ะ แล้วเราก็ค่อยใส่ปลาหมึก ป้าถาจะใช้ใช้น้ำมันไม่เยอะนะ เอาแค่พอผัด พริกเท่านั้น พอเดี๋ยวพอใส่ปลาหมึกแล้วน้ำมันก็จะออก นี่ค่ะ ปกติป้าถาทำกับข้าวป้าถาก็ไม่ค่อยได้ใช้น้ำมัน ถ้าเป็นอาหารที่ว่าต้องผัดต้องอะไรพวกนี้นะป้าถาจะใช้น้ำมันนิดเดียวแล้วก็ใช้น้ำแทน เพราะป้าถากินน้ำมันมากก็ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันอะไรก็แล้วแต่ นี่ค่ะปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึกนี่ป้าถาก็เอซื้อมาจากท่าเรือไอ วันนั้นที่ว่าป้าถาบอกว่าไป ไปเที่ยวอ่าเกาะแรดมาค่ะ ที่นั่นเขาจะทำประมงพื้นบ้านกัน อันนี้คือซื้อมาจาก เอชาวบ้านไม่ได้ซื้อจากพ่อค้า ถ้าเป็นอาหารทะเลป้าถาจะไม่ซื้อจากพ่อค้าคนกลางนะคะ เพราะว่าป้าถาป้าถาต้องดูแลสุขภาพ อย่างที่ทุกคนรู้รู้กันเนาะ ถ้าเราซื้อพ่อค้าคนกลางบาง บางคนเขาก็ มีวิธีการเก็บ ของ <laughs> มันจะจาม <laughs> ป้าถาจะ คั่วปลาหมึกให้แห้งก่อนนะคะคั่วปลาหมึกให้มันสุก บางคนเขาก็ที่เขา ชอบกินปลาไม่ค่อยสุกเขาก็คือ โดนความร้อนนิดเดียวเขาก็จะเอาขึ้นเนาะเขาบอกมันหวานแต่บ้านป้าถาทำอะไรต้องสุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ค่ะพอปลาหมึกลงไปน้ำมันจะเยอะ <laughs> น้ำปลาหมึกเขาจะออก ปรุงรสนะคะ เกลือชมพูนะคะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ของป้าถาก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดง ปรุงรสก็ ทำตามที่เราชอบได้เลยนะทุกคนไม่ต้องเลียนแบบใคร อย่างของป้าถาป้าถากินรสชาติค่อนข้างที่จะ drop กว่าคนอื่นเขานิดนึง และผงปรุงรสอะไรป้าถาก็ไม่ใส่ เพราะอย่างที่ทุกคนรู้ถ้า ถ้าเป็นเพื่อนป้าถาหรือ เอฟ ซี ป้าถาจะรู้ว่าป้าถาต้องรักษาสุขภาพ รักษา มีโรคประจำตัวหลายโรคเนาะ ที่สำคัญคือต้องคุมมะเร็งกับเส้นเลือดสมองตีบไขมันใช่ไหมคะ ป้าถาก็เลยจะไม่ค่อยกินอะไรที่สุ่มเสี่ยงนะคะทุกคน ใครกินรสชาติยังไงก็ตามตามสบายเลยนะคะทุกคนเพราะว่า ป้าถาทำนี่ป้าถาก็แค่ชิมหรือว่ากินสักชิ้นสองชิ้นเท่านั้นนะป้าถาไม่ได้กินเยอะส่วนมากจะเป็นลูกชาย อาหารทะเลพวกปลาหมึกพวกอะไรพวกนี้ลูกชายจะชอบ ดูสิขนาดไม่ได้ใส่น้ำมาเนี่ย ป้าถาคั่วให้น้ำมันยุบลงนิดนึง ใครที่ผัดปลาหมึกจะรู้เนาะว่าน้ำปลาหมึกเขาจะออกมาก ป้าถาเร่งไฟ วันนี้ป้าถามาอยู่เตาแก๊สนะคะ เปิดไฟแรงๆให้น้ำมันแห้ง แต่อันนี้พูดถึงถ้าใครชอบคลุกข้าวเนี้ยป้าถาจะเหลือไว้มั่งนะน้ำป้าถาไม่ปล่อยให้แห้งหมดป้าถาจะให้ลูกชายก็ชอบตักคลุกข้าว นี่ค่ะ ถั่วจะหั่นเป็นซอยชิ้นเล็กๆเขาเรียกผัดขี้เมา แต่ถ้าเป็นผัดกะเพราเขาจะไม่ใส่ถั่วใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นผัดขี้เมานี่เขาจะใส่ถั่ว พอแล้วนะคะ เพราะว่าเราหั่นชิ้นเล็ก มันจะถั่วจะไม่กรอบ ก็ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดขี้เมาของป้าถา ผัดขี้เมาปลาหมึก ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอทุกท่านมีร่างกายสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนเฮงๆปังๆนะคะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ